นอนไม่หลับ ปรับที่ปาก ผิวไม่พัง การนอนที่มีคุณภาพนะคะ จะช่วยส่งเสริมการผลิตคอลลาเจน ก็ทำให้ผิวของเรากระชับไม่หย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในชั้นผิวหนัง แล้วก็จะช่วยให้เซลล์ต่างๆเนี่ยซ่อมแซมตัวเองนะคะ แต่ถ้านอนไม่หลับจริงๆเนาะ พี่นกมีวิธีแนะนำนะคะ ให้เราปรับการกินอย่างนี้ค่ะ อันแรกคือเราควรจะกินมื้อเย็นนะคะ ก่อนเข้านอนอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง เพราะว่ากระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ค่ะ จะใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการย่อยอาหาร ถ้าเกิดเรากินดึกนะคะ ก็ทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยมีปัญหา อาจจะทำให้เป็นกรดไหลย้อน การนอนหลับไม่ดี ข้อที่สองค่ะ มื้ออาหารตอนเย็นเนี่ย เรากินควรจะกินที่เป็นพวกแป้งต่ำน้ำตาลต่ำนะคะ ถ้ากินโปรตีนได้ก็จะยิ่งดีเนาะ ก็จะทำให้น้ำหนักไม่สวิง แล้วก็จะไม่หิวในตอนกลางคืนนะคะ ทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยดีดีขึ้น แล้วก็หลับสนิท ข้อสุดท้ายคือ ดื่มน้ำในมื้อเย็นให้มากๆนะคะ แล้วก็ควรที่จะงดดื่มน้ำก่อนนอนเนี่ยสองชั่วโมง เพราะว่าจะทำให้เราปวดปัสสาวะในตอนกลางคืน ก็ทำให้การนอนหลับเนี่ยไม่ดี ถ้าอยากรู้เคล็ดลับสวยย้อนวัย กดติดตามไว้นะคะ ยิ่งติดตามผิวยิ่งเด็กลง